กรมทางหลวงชนบท มอบของขวัญวันเด็กประจำปี 2567 นายโกศลจันทร์มนทา วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการกรม เป็นผู้แทนกรมทางหลวงชนบท นำคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมมอบของขวัญวันเด็กประจำปี 2567 ให้กับเด็กๆที่อาศัยอยู่ชุมชนสามัคคีร่วมใจ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมวันเด็ก และเป็นขวัญกำลังใจ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ โดยมีผู้แทนชุมชนเป็นผู้รับมอบ ณ ชุมชนสามัคคีร่วมใจ บางเขน กรุงเทพมหานครค่ะ